ที่โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์จะขอเชิญทุกท่านร่วมบริจาคเงินเพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดบูรพารามค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากชมรมเด็กช่างคิด ขอเชิญร่วมบริจาคเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดบูรพารามด้วยค่ะ
มีศรัทธาเท่าไหร่ใส่ได้เท่านั้นเลยค่ะ ช่วยด้วยนะคะพวกเราทำโครงการกันค่ะ
เฮ้ย ขวัญมาถ่ายอ่ะขวัญจะขอพูดให้ สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากชมรมเด็กช่างคิดจะขอเชิญร่วมบริจาคเป็นค่าน้ำค่าไฟ
พูดดังๆพูดดัง
ให้เลือก
สวัสดีค่ะ พวกหนูมาจากโรงเรียนอนุบาลสุรินทร์จากชมรมเด็กช่างคิดนะคะ ขอเชิญทุกท่านร่วมบริจาคเพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟช่วยเหลือ วัดบูรพารามด้วยนะคะ
มาก
ขอบคุณค่ะป.4ค่ะ
ขอเชิญร่วมทำบุญบริจาคค่าน้ำค่าไฟให้เป็นวัดบูรพาราม
เคยเป็น เร็วเลย ขอบคุณค่ะ ทุกคนนะ
ขอเชิญร่วมบริจาคเพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟให้แก่วัดบูรพารามด้วยค่ะ
ซื้อเหรอ
ทำอะไรกันอ่ะ
ซื้อน้ำขอเริ่มซื้อน้ำอ่ะ ซื้อน้ำ
มีหมูอย่างเดียว
แต่ว่ายังไม่สวยเลยเดี๋ยว
ทำไมตะแคงหลายหาดแท้
แรงไหม ขอบคุณค่ะ อ้าวตกหมด อ้าวตกหมด
กล่องรวบ
แม่มันรั่ว รั่วเปล่าวะ นี่ไงรั่ว ขออย่าง คนเดียวน่ะ
รู้สึกของ
ขอเชิญร่วมบริจาคเป็นค่าน้ำค่าไฟให้วัดบูรพารามด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
น่ากินมากเลยอะขวัญ
อุ้ย
ขอเชิญร่วมบริจาคค่าน้ำค่าไฟให้แก่วัดบุรพารามด้วยค่ะ น่ากิน
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยระวังด้วยนะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะไม่ถึง
น่ากินจริงๆนะเว้ย
ขอบคุณค่ะ หิวแล้ว
ขอเชิญร่วมบริจาคให้แก่วัดบุรพารามด้วยค่ะ
กล้วยน่ากินมากเลยอ่ะ ใครหิวนี่มาซื้อได้ที่นี่เลยนะคะเนี่ย สุดยอดเยอะมาก
ขอเชิญร่วมบริจาคให้แก่วัดบุรพารามด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ พิมพ์น้องเขาจะให้อ่ะเอง ขอบคุณค่ะ เด็กอนุบาลด้วยกันช่วยเหลือกัน ขอบคุณค่ะ
ร่วมบริจาคค่าน้ำค่าไฟให้แก่วัดบุรพารามด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หิวอ่ะ น่ากินมากเลยอ่ะ อร่อยนะเนี่ย กินกันเถอะ
เห็นไหม เขามาทำโครงการนี้มากินอะไรเหรอวะ ขอบคุณค่ะ พิมพ์ทางนี้เยอะ สวัสดีค่ะ
ขอเชิญร่วมบริจาคให้แก่วัดบุรพารามด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อยากเขาทางนี้ไอพิมพ์ ไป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 
โอ้ยเอง
ขอเชิญร่วมบริจาคให้แก่วัดบุรพารามด้วยค่ะ ง่า
ขอบคุณค่ะ โอ้ยพิมพ์ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญร่วมบริจาคเพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟให้แก่วัดบุรพารามด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เหรียญถือบ้างดิ
ให้เราทั้งหมดเราสามคนรวมกันจะได้ซื้อดอกไม้
ขอเชิญร่วมบริจาคเพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับวัด บูรพารามด้วยค่ะ
ผักสดใหม่มาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ซิวออกเขาจะถ่ายเพื่อน
ขอเชิญร่วมบริจาคเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดบูรพารามด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ป.4 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เก่งมากเลยลูก เก่งจริงๆเลย
ขอบคุณค่ะ
ลูกสาวผอ.สิริวัฒน์ใช่ไหม
โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ค่ะ
ลูกสาวผอ.สิริวัฒน์เป็นตกผอ.
เป็นนักเรียน
ลูกสาว
ค่ะ อุ้ยซิว
บริจาคเพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดบูรพารามด้วยค่ะ
เดี๋ยว ไม่ใช่ตัวเองก็เอาไปใส่ค่าไอ้นี่เนาะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญร่วมบริจาคเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับวัด บูรพารามด้วยค่ะ
หอมมากเลยอะค่ะ
แหมใครหิวข้าวเหนียวอะไรนี่มาอุดหนุนได้ที่นี่เลยนะคะตลาดน้อยนะคะ
ไปเถอะ
ขอเชิญร่วมบริจาคเพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดบูรพารามด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โครงการดังแค่ไหน
ขอเชิญร่วมทำบุญบริจาคให้แก่วัดบูรพารามด้วยค่ะ ขอเชิญร่วมบริจาคค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดบุรพารามด้วยค่ะ น่าอร่อยอ่ะ ขอเชิญร่วมบริจาค ค่าน้ำค่าไฟให้วัดบุรพารามด้วยค่ะ
พิมพ์ทำไมเดินกลับไปกลับมาทำไมไม่ทางนี้เลย
ขอเชิญร่วมบริจาคเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดบุรพารามด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มันใหญ่ใหญ่อ่ะ
เนี่ยร้านน้ำใส ไหน
บริจาคให้กับวัดบุรพาราม
ขอบคุณค่ะ
ผลไม้
ขอบคุณค่ะ มาไหม ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญร่วมบริจาคเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับวัด
เอ๊ะสวัสดีเพื่อนญาติ
ไม่มี
กัน
ไอเนี่ยที่ผมสั่งกับมันในนี้แหละ
สวัสดีค่ะ
ผมมีแต่แบงค์
ขอบคุณค่ะ เพื่อนเรามีจิตศรัทธาเพื่อนเลยห้องเดียวกันสุดยอด
ห้องเดียว
ไปทางไหน
ขอเชิญร่วมบริจาคเพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดบุรพาราม
ขอบคุณค่ะ
ได้ อุ้ย เราต้องเดินกลับไปทางนู้นอีกนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญร่วมบริจาคให้เพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดบุรพารามนะคะ
ขอบคุณค่ะ
น่ากิน
ขอบคุณค่ะ
แต่ละร้านอะโคตรน่ากินเลย ไปละ
โอ้ย ไฟให้กับวัดบุรพารามด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญร่วมบริจาคเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดบุรพารามด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอเชิญร่วมบริจาคเพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดบุรพารามด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 โอเค ได้แบงค์ร้อยมา
อุ้ย
ขอเชิญร่วมบริจาคเพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดบุรพารามด้วยค่ะ
ใครให้อนุบาลสุรินทร์มาทำแบบนี้เนี่ยฮะ ใครให้อนุบาลสุรินทร์มาทำแบบนี้วะ ฮะไปบอกดิ บอกเร็ว บอกแล้วแล้วอ้าวยังไม่บอกเดี๋ยวป้าไม่ให้นะ
คุณครูวิภาวดีดีนานค่ะเป็นโครงการค่ะ
เห็นไหม เห็นไหมคุณครูให้เด็กทำอย่างนี้ได้ไงเนาะ
เป็นโครงการค่ะ
เนี่ยคนนี้ต้องถือ ลูก
ขอบคุณค่ะ พิมพ์
ขอเชิญร่วมบริจาคเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดบุรพารามด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วนไปวนมาวนได้วนดี ขอเชิญร่วมบริจาคเพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟให้แก่วัดบุรพารามด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะป.4ค่ะ นี่
ขอเชิญร่วมบริจาคเป็นค่าน้ำค่าไฟให้แก่วัดบุรพารามด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แย่
โอ้อนุบาลบ่เนี่ย
ค่ะ
โอ้อนุบาลจะอึดเงินอยู่บ่
ป .4 ครับ
โรงเรียนคนจนหรอกเพราะว่าโรงเรียนอนุบาลคนจนนะยายว่า ที่ยายไปขายไม่ได้
ป.4 ครับไม่ใช่อนุบาล
ขอบคุณค่ะ
พูดเล่นเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญร่วมบริจาคเป็นค่าค่าไฟ
ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญร่วมบริจาคเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดบุรพารามด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฮะ ถึงอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อามีแต่พูด
ขอบคุณค่ะ
จัดการให้
ว่าไงลูก มาจากไหนคะ
มาจากโรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ค่ะ
โอ้โห ไหนพ่อกับแม่อยู่ไหนล่ะลูก มากันเองเหรอ
ครับ
ค่ะ
ใครให้หนูมา คุณครูจะพาหนูไปเที่ยวไหน
คุณครูค่ะ เป็นโครงการค่ะ
เอาไปโครงการ เอาเงินไปทำอะไรลูก
ไปทำบุญเพื่อช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟวัดบูรพารามค่ะ
วัดบุรพาราม
ค่ะ
ลูกถูกวัดบุรพารามอย่างรวยใช่ไหมลูก เอาไปซื้อขนมกินมั้ง
อืม
ห้องชิงเหรอลูก นี่เป็นกิจกรรมอะไรหรือเปล่าลูก
เป็นโครงการครับ
เป็น
ของหนูแน่ๆเลย
ค่ะ เป็นโครงการ IS 3ค่ะ
โอ้ยให้น่า
ของวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
มาคณิตศาสตร์
สอดแทรกคุณธรรม
หลักๆก็คุณครูต้องให้หนูกล้าคิดกล้าทำแน่นอนเลย
ค่ะ
คงไม่ใช่เน้นเงินอย่างเดียว เพราะ
ใช่ค่ะ
พ่อแม่หนูมีเงินแล้ว ใช่เปล่า
ใช่ ใช่ค่ะ
หนูกล้าคิดกล้าทำดีมากลูก
ขอบคุณค่ะ
นะลูกนะ สู้ๆลูกเรียนเก่งๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ลุย
อ๋อ
มันสลับ
และพวกเราก็ขอจบ
ทีมมันชอบเดิน
การนำเสนอแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ป่าน้อย
แบงค์ที่ห้ามาทำ400แล้ว1 2
400 500
3มาขอนับเหรียญให้ได้ มาช่วยกันนับเหรียญเหรียญเยอะ อันนี้60 30 40ใครนับเหรียญบาทขอนับเหรียญพวกนี้เอาเหรียญ 10เอาเหรียญขอเอาเหรียญ5แล้วกัน เอาเหรียญ
มา
ทำไมเหรียญ5ใบนี้
มาแหละ มา
ใช่เอ็งนับเหรียญบาทพิมพ์
แหละ
5มา
เออ
10
รู้จักพี่เขาไหมพี่เขาชื่ออะไร
โอ้โหเยอะ 4 5อันนี้5ส่วนมากจะให้อัน5 กับ10 มากกว่าอันนี้
อ้าวหนูไม่กิน
เอาไปทิ้งขยะตรงนู้นน่ะสีเขียวอะ
ไอ้บาทหนึ่งอยู่ตรงนี้ได้ยิน10
ดูตามช่องของกล่องด้วยนะ
20 30 50
เปิดไว้
60
ฝัน10 บาท
70 8
ฝัน10 บาท
90 100
30 บาทอยู่ตรงนี้เยอะเลย
1 2 3 4 5 6 1 7 8 9
2
10 200 ยอด
3
ได้ปะ
4 5
ไม่เหรียญ5
เข้ามา 6
เดี๋ยวนี้
7 8
9 20 140 50 60 260เหรียญ10
นับเป็นกองกองไว้ลูกจะได้นับทวนอีกทีหนึ่ง
45 45 50
27
100
8 7 8 9
ทำไมอันนี้มีแค่
ของเขา150
19
อันเนี้ย101 200 260 260เอา260บวกอีก
36
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เงินทั้งหมดที่รวบรวมได้นะคะ เป็นเงินทั้งหมด 1,009 บาทค่ะ
จะนำไปบริจาคให้ใคร
เงินทั้งหมดจะนำไปบริจาคที่วัดบูรพารามนะคะ ขอขอบคุณค่ะ